ยินดีต้อนรับกลับสู่อีกออโต้รีวิวช่องของคุณสำหรับทุกสิ่งเกี่ยวกับยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปดูหนึ่งในรถยนต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือการกลับมาของชื่อในตำนานอย่าง Hummer H สอง ซึ่งในปีนี้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่และทัศนคติใหม่ มันยังคงความใหญ่แข็งแกร่งแต่ตอนนี้ถูกพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัย ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะระดับพรีเมียม Hummer H สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถกินน้ำมันขนาดใหญ่แบบในอดีตอีกต่อไป มันถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อโลกอนาคต แต่ยังคงรูปลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้คนหันมามองได้เหมือนเดิม ตัวถังทรงเหลี่ยมล้อขนาดใหญ่และความสูงจากพื้นที่โดดเด่นทำให้ยังคงภาพลักษณ์ของรถออฟโรดเต็มตัว ส่วนหน้ารถมีกระจังขนาดใหญ่ที่ติดตั้งบานปิดอัตโนมัติเพื่อช่วยในเรื่องการไหลเวียนของอากาศ พร้อมกับไฟหน้าและไฟท้ายเลดที่ดูทันสมัยและให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความหรูหราเกินคาดวัสดุคุณภาพ สูงเบาะนั่งสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าทำให้ภายในของ เอช สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี ระดับหรูหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้วตรงกลางจับคู่กับจอแสดงผลสำหรับคนขับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วระบบ Infotainment ใช้ซอฟต์แวร์ล่าสุดของ จี เอ็ม รองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ และเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบผู้ช่วยเสียงและการควบคุมที่ใช้งานง่าย หัวใจของรถคือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ใช้แพลตฟอร์ม Ultium ของ จี เอ็ม โดยรุ่นท็อปมาพร้อมมอเตอร์ สาม ตัวที่ให้พลังสูงสุดถึง หนึ่งพัน แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ สามจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดนี้ ระบบพวงมาลัยล้อหลังช่วยให้เลี้ยวได้คล่องตัว และระบบช่วงล่างแบบปรับระดับได้ทำให้การขับขี่นุ่มนวลไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรด Hummer H สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบเพื่อการลุยโดยเฉพาะ มันมาพร้อมโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูง โหมด Crab Walk ที่ทำให้รถเคลื่อนที่แนวทแยงและโหมดการขับขี่ที่หลากหลายทั้งโคลน หินและทรายตัวถังด้านล่างเสริมแผ่นกันกระแทก และมีกล้องมองใต้ท้องรถที่แสดงภาพเรียลไทม์บนหน้าจอ ช่วยให้คนขับมองเห็นสิ่งกีดขวางได้แม่นยำขึ้น อีกทั้งยังมีโหมด X-Track ที่ยกตัวรถให้สูงขึ้นอีกในกรณีติดหล่มหรือต้องการข้ามสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและล้อที่เลือก มันรองรับการชาร์จเร็วแบบ แปดร้อย โวลต์ ซึ่งสามารถเพิ่มระยะทางได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ภายในเวลาแค่ สิบสอง นาทีสำหรับผู้ใช้ทั่วไปการชาร์จที่บ้านผ่านเครื่องชาร์จระดับ สอง ข้ามคืนก็เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน พอร์ตชาร์จถูกวางในตำแหน่งที่สะดวกและมีไฟส่องสว่างให้ใช้งานง่ายในที่มืด Hummer H สอง ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่ใช้มอเตอร์คู่ ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมมอเตอร์ สาม ตัว ทุกรุ่นมาพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานมากมาย เช่นเบาะอุ่นและเย็นระบบเสียงพรีเมียมซันรูฟพาโนรามาและโหมดการขับขี่หลากหลายรุ่นสูงสุดยังได้ระบบ Super Cruise ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติแบบไม่ต้องใช้มือ ที่สามารถเปลี่ยนเลนและควบคุมรถได้อัตโนมัติบนทางหลวงที่รองรับ ด้านความปลอดภัย เอช สอง ก็ไม่แพ้ใครระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงติดตั้งมาให้ครบทั้งเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนจุดบอดกล้องรอบคันและอื่นๆ โครงสร้างรถขนาดใหญ่และแกร่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบตรวจจับคนเดินเท้าและกล้องช่วยจอดที่แม่นยำแม้ในพื้นที่แคบ ด้านการใช้งาน Hummer เอช สอง ก็ไม่เป็นรองใครเบาะหลังสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ และมีช่องเก็บของด้านหน้าที่ปกติจะเป็นที่อยู่ของเครื่องยนต์ ความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับลากเรือหรือรถพ่วงขนาดใหญ่อุปกรณ์เสริมอย่างรางหลังคาไฟเสริมและแรกติดตั้งได้จากโรงงานทำให้มันเป็นรถที่ทั้งหรูหราและใช้งานได้จริง การขับขี่ Hummer เอช สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอวกาศบนถนน อัตราเร่งที่ตอบสนองทันทีทำให้แซงหรือออกตัวได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลและห้องโดยสารที่เก็บเสียงดีช่วยให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องสบาย ไม่ว่าจะในเมืองหรือในป่าเขามันให้ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงอย่างแท้จริง ขนาดของรถอาจใช้เวลาทำความคุ้นเคยเล็กน้อย แต่เมื่อชินแล้วว่าจะพบว่ามันคล่องตัวอย่างไม่น่าเชื่อ แน่นอนว่ารถระดับนี้ราคาก็ไม่ธรรมดา รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปอาจแตะถึง สามจุดห้า ล้านบาท หรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือก แต่เมื่อพิจารณาจากพลังเทคโนโลยีและความสามารถที่รถคันนี้มีมันก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าระดับ High-end และนั่นก็คือทุกสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ Hummer เอช สอง ปี สองพันยี่สิบห้า มันเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ไม่ยอมประนีประนอมในทุกด้าน ทั้งพลังเทคโนโลยีความสามารถและดีไซน์ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบลุยเท่ทันสมัย หรืออยากได้รถที่ไม่เหมือนใคร เอช สอง คันนี้คือคำตอบของคุณ ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดยังไงกับ Hummer เอช สอง เวอร์ชันไฟฟ้าคันนี้ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามอีก Auto Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์จากเราทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันในคลิปหน้า